มาหยอดยางจ้า หยอดแล้วมาถ่ายคลิปเฮ็ดคลิป นี่สองเมตรจ้ะ หยอดยางเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิป ต้นหัก หักต้นนี้ โอ้ยเป็นตาเสียดายพี่น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่หนึ่ง หักลงโดม ออกดีสำหน้านี่ ถ่ายคลิป เฮ็ดคลิปส่งเพิ่นก่อน เบิ่งค่ะ ฝั่งโดม ให้ติดกับฝั่งโดมจ้ะ โอ้ยยุง ฝนตก ยุงเหลือมมี เออต้นนี้ก็โกมสิโคนอีกแล้วนี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆมาโคน ราคายางก็ไข่แน่ค่ะ เมืองค่ะท้องฟ้า ท้องฟ้าสดใสยาม สองโมงสามโมงกว่าๆค่ะ วิวงามไหมค่ะฝั่งโดม ปลาย่างให้เจ้าของจ้ะ อืมต้นย่างข่อยกวน หัก แต่เสียดาย บ่ทันได้ตัดได้เห่อออกอยู่ โอ้ยให้ย่างฟังนะ คืองามงาม โพูด อันที่เลี้ยวเห็นขาวๆนั่นน้ำโดมค่ะ อันนั้นฟังเขาเจ้า ย่างเพิ่น อันนี้น้ำโดม นี่ก็ฟังหนึ่ง สองเมตรค่ะ เกือบเต็มโพ โอ้ย มาท่านได้ตัดหญ้าอยู่ งานกรีดแบบโคกๆนี่ก็หักอีกต้นหนึ่ง ปีนี้เสียหายสองต้นเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆ สองเมตรค่ะ มีแต่ต้นกลมๆ โอ้ย น้ำโดมค่ะ น้ำขุ่นฝนตก น้ำขึ้น น้ำโดมขึ้นฝนตก โอ้ย ลมเห็ด หักโคนเลย หักครึ่งนะต้นนี้ก็สิหักอีกแล้วนี่ หักครึ่งอีกแล้วนี่ ซ้ำนี้ละจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ